Happy birthday ก่อนคิม Happy birthday to you Happy birthday
อาบน้ำไปเลยลูก หลวงพ่อจะมาแล้วแล้วนะอาบน้ำเตรียมตัว ตักบาตรตอนเช้านะคะ
มามาหมุนมา
แต่งตัวเสร็จแล้ว
มามา
ทานอาหารรอเนาะครีมเนาะ โอ้ยกินดอกอัญชันเลยเหรอลูก <laughs> ครีมกินเครืออัญชันนะนั่นนะ เอาแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็ ยืนทานเครือรอชิวๆนะคะน้องครีม จะเอว่าไงลูก
มา
อร่อยไหมคะ เยอะๆมาถามแม่ทางนี้เร็วเยอะๆมามั่มเยอะ แม่จูแน่เยอะ เดี๋ยวครีมเยอะเยอะเยอะ มาแล้วมากินทางนี้แล้วจะไปไหน โอ้ย ไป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  แต่งตัวรอ แต่งตัวรอหลวงพ่อมานะคะ
เราน่าจะรวย
อ่ะ
เฮ้ยครีมจะกินเสาไฟฟ้า กลัวหมานะท่ากลัวหมา ยกงูไหมน้องครีม ครีมสั่งมารอใส่บาตรนะคะ ยามเช้าๆนะคะน้องครีมใส่บาตรนะคะ
จานเลยสิ ชุบมือ เก็บสู้ สู้
เก่งจุงเลย
เก็บไม่เก็บ งานนี้เสียงเลยนอนลง เอา เอา พี่บีควอดอะไร เอา เนี่ย
ออกแล้ว ออกแล้ว
48 47 ไอ้ตัวไหนลูก
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะมะโตทินังเปตนังอุปกัปปติ ตังปัตตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
กาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
เด้อมันหายโชคก็เด้อกันเด้อ
เลขยังลุงพี่ เอาหางตีรถเมื่อกี้เขาบอกว่า47 48
สาวตาหวานหนี มาน้องครีมเจอก็โคตรจ้าแล้วเนาะ แม่น้องไป เวลา
ตักบาตรจะลมได้ยังไง
เขาดีใจ
ใจลงมาซุ้ม
ลิขสิทธิ์เนาะ
Ini bukan beli bilang
เค้กวันเกิดช้างสวยงามมากเลยนะคะ
เรียบร้อย
เป่าไปกินไปเลยนะนี่
Happy birthday ก่อนคิม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ่ะเป่าหน่อย
คุณแม่อธิษฐานก่อนคุณแม่อธิษฐานก่อนค่ะลูกสาวเป่าเค้กให้คุณแม่นะคะ
เป่าเร็วเป่าเป่าเป่าก่อนเป่า
เป่ายังไงเป่ายังไง
เป่าสวัสดีค่ะสวยแล้วค่ะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณแม่จี๊ดค่ะขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่น้องลูกสาวหิวแล้วนะคะ รวยแล้วรวยยิ่งๆขึ้นไปค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวลูกสาวทานเค้กก่อนเดี๋ยว Happy birthday ขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อนเร็วสวัสดีค่ะคุณแม่เลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวยๆขอบคุณค่ะ ตาหวานให้คุณแม่ก่อนเร็วลูกเร็ว
ปิ๊งปิ๊ง
ตาหวานยังไงคะตาหวาน
ยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มกว้างๆด้วยยิ้ม ปิ๊งปิ๊งด้วย
กว้างขนาดนี้มีอีกไหมคะน้องคิมบอก
ขอบคุณค่ะ
กว้างกว้างแบบนี้ยังมีอีกไหมนะ
จุ๊บแม่แม่ผ่านแม่แก่นหน่อยจุ๊บแม่แม่ผ่านแม่แก่นหน่อย
ไหน
จบไงแล้ว จบด้วย
จบหน่อยดี
จบดีจบจบ จบเอง จบดีดีจบ ค่ะ
คุณค่ากัน
ขอบคุณค่ะ
ไหนยังไง
มาสู้มัน ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะที่ลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ได้รางวัลเนาะรางวัลหน่อยรางวัล
ขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อนเลย สวัสดีค่ะคุณแม่เลย
ที่ไหนมาสู้เลย
สวัสดีค่ะสวยๆขอบคุณค่ะ
ครับ
ตาหวานให้คุณแม่ก่อนเร็วลูกเร็ว
ปิ๊งปิ๊ง
ตาหวานยังไงคะตาหวาน
ยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มกว้างๆด้วยยิ้ม ปิ๊งปิ๊งด้วย
กว้างขนาดนี้มีอีกไหมคะน้องคิมบอก
ค่ะ
กว้างกว้างแบบนี้ยังมีอีกไหมนะ
จุ๊บแม่แม่ผ่านแม่แก่นหน่อยจุ๊บแม่แม่ผ่านแม่แก่นหน่อย
ไหน
จบไงแล้ว จบด้วย
จบหน่อยดี
จบดีจบจบ
จบอย่างนี้
จบเอง
จบ
จบดีดีจบ
เจ้า
ค่ะ
คนท่ากัน
ขอบคุณค่ะ
ไหนยังไง
มาซุ้มกัน
เอาไป
ค่ะ
ครีม
วางวางเลย
ก็ ถือว่าเป็นช่วงท้ายรายการแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้เนาะมอบให้นะ
วางมือ
FC ทุกท่านแล้วก็เป็นวันสำคัญของคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่จี๊ดนะคะ เราก็ได้ทำบุญช่วงเช้านะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆในคลิปนะคะ ก็ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะคะคุณแม่คะเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานนะของชาวช้างตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบายนะ
นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกท่านค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเข้มบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย